การทรงสร้างอันอัศจรรย์ของพระเจ้าในยุคเริ่มต้น พระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างสวรรค์เบื้องบนที่งดงาม และได้ทรงสร้างโลกเบื้องล่างที่ให้เราอาศัยอยู่ ในเวลานั้นทุกอย่างถูกปกคลุมด้วยความมืดและมืดมากๆ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีสัตว์ใดๆ หรือเสียงเด็กๆหัวเราะ ไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยินเลย แต่ในทันใดนั้นได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า จงเกิดความสว่าง แล้วความสว่างก็เกิดขึ้น พระเจ้าทรงแยกความสว่างออกจากความมืด และทรงเรียกว่ากลางวันและกลางคืน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในวันแรก ในวันที่สอง พระเจ้าได้ทรงเริ่มต้นสร้างโลกใบนี้ให้สวยงาม พระองค์ได้ทรงแยกน้ำออกจากอากาศ จึงทำให้ท้องฟ้ามีสีฟ้าปรากฏขึ้น ในวันที่สาม พระเจ้าทรงสร้างพื้นดินให้แห้ง โดยการรวมน้ำทั้งหมดให้ไหลลงไปเป็นมหาสมุทร เป็นลำธาร และเป็นแม่น้ำต่างๆ พระองค์ได้ทรงสร้างที่ราบเนินเขาและภูเขา ซึ่งถูกปกคลุมด้วยต้นหญ้า ดอกไม้ เถาวัลย์ และต้นไม้ต่างๆ มีต้นมะกอก แอปเปิ้ล เชอร์รี่ ลูกท้อ และเบอร์รี่ ซึ่งเติบโตมีผลออกมาลำต้นและกิ่งก้านของมัน ในวันที่สี่ พระเจ้าได้ใส่บางอย่างบนท้องฟ้า สิ่งนี้มีลักษณะกลม และมีสีเหลือง นั่นคือดวงอาทิตย์ ส่วนในตอนค่ำจะมีดวงจันทร์หนึ่งดวงปรากฏขึ้นมา พร้อมกับดวงดาวต่างๆมากมายเต็มบนท้องฟ้า ในวันที่ห้า มีเสียงต่างๆดังเต็มไปหมด พระเจ้าทรงสร้างอะไรในวันนี้ พระองค์ได้ทรงสร้างบรรดาฝูงนกให้บินในท้องฟ้า ฝูงปลาแหวกว่ายในน้ำ พระองค์ทรงสร้างให้พวกมันมีหลายขนาด หลายรูปแบบ และหลายสี ทั้งวาฬ ปลาทอง นกสีน้ำเงิน ห่าน และนกกระจอกเทศ นี่เป็นเพียงส่วนเสี้ยวของสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้น วันที่ 6 พระเจ้าได้ทรงสร้างฝูงปศุสัตว์ สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ชนิดต่างๆที่เราเห็น พระเจ้าได้สร้างฝูงวัว ฝูงม้า ฝูงแกะ สุนัข และแมว รวมทั้งบรรดาสิงโต เสือ หมี และกระต่ายทั้งหลาย ทั้งหมดนี้ช่างเป็นของขวัญที่มหัศจรรย์สำหรับมนุษย์คนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างเขาขึ้นมา คุณรู้จักชื่อมนุษย์คนแรกหรือยัง เราจะได้อ่านเรื่องราวของเขาในตอนต่อจากนี้ ในวันที่ 7 พระเจ้าทรงหยุดพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ และพระองค์ทรงตั้งวันนี้ให้เป็นวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นวันที่พระองค์ทรงทำการงานอันดีทุกอย่างสำเร็จแล้ว
สวัสดีครับทุกคน ถ้าคุณสนใจทำงานฝีมือกระดาษ หรือระบายสี มีลิงก์ฟรีใต้วิดีโอนี้ครับ ถ้าคุณเป็นครูระวี หรือสอนเด็ก มีลิงก์ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ ติดตาม ขอบคุณครับ